สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้กำลังจะไปกินตำส้มที่บ้านเพื่อนอ้าวจะไปกินตำส้มที่บ้านเพื่อนครับกำลังจะออกเดินทางไปบ้านเพื่อนแคทเพื่อจะไปกินตำส้มแล้วก็ไป เอ่อ ไปถ่ายรูปอีบะเออเพื่อนบอกว่ามันบอกว่าเออกูจะไปถ่ายรูปปะแม่วางปุ้นตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงพอดีกำลังออกบ้าน นะเจ้าเดี๋ยวเจอกันเจ้า
กี่เข้าเว้ยอ๋อ <laughs> โทษทีโทษที
ไปไหนค่ะ ไปกินตำส้มค่ะอุ้ย
ดูดูชุดไปกินน้ำส้มเหรอ
เราชุดไปกินตำส้มนะคะเออแต่ละคน
คูเลยยังชอบ อืมถ่ายรางรถไฟนะคะ
กำลังไปนะคะ ตำส้มนะคะกล่องทราย เบาๆร้านตำส้มเจ้า ตะกี้สั่งไปประมาณหนึ่งร้อยอย่าง มาแล้วค่ะ ผู้ร่วมการกินในวันนี้ค่ะ ผู้ร่วมขบวนการกินกันของดิฉันค่ะ อันนี้เป็น vlog ที่ ศูนย์จุดแปด เพราะว่ามาถึง vlog ที่หนึ่งเตือ
ศูนย์จุด
จะกินตำส้มแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่อำเภอแม่วาง
เออโคตรไก่อะไม่หวาน
อำเภอแม่วาง ตอนนี้อยู่บนรถแล้ว
ทำแล้วแบบแม่แตก
อืม
นี่ไงนี่ไง
เจอกันเจ้า
การเด้อ
มาถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้คือปอบลงมาก มาถึงตั้งแต่บ่ายบ่ายสาม แต่ตอนนี้บ่ายบ่ายสามจะสี่โมงละ ปอบลง แบบลงแรงมาก ปอบลงแรงมาก นะคะ ปอบปอบแบบลงแบบ กลิ่นแบบ เดี๋ยวเรากินกินน้ำกินหนองแล้วก็รอให้แดดร่มลมตกแล้วเราจะไปแอวกัน นะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ในทุ่งทานตะวันแล้ว แดดร้อนมาก ร้อนจริงๆ
กูจะมาถ่ายละอีหรอ
แต่ว่า
ไอ้แบงไปถ่ายก่อน
นี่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 เนี่ยเปิ้ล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 
โอ้หน้ากูตาพองเลย
เปิ้ลมีเปิ้ลมีเปิ้ลมีช่างภาพ เปิ้ลมีช่างภาพ เปิ้ลมีช่างภาพเปิ้ลว่าโอ้น่ารักมาก ช่างภาพนี่ได้ดั่งใจที่สุดเลยค่ะบอกเลย ได้ดั่งใจมาก
เผลอไหมก่อน
ถ้าสมมติว่าแบบเป็นเป็นแบบอูเนี่ยได้รูปจะดีปดีเดี๋ยวพอ
สวย สวย